ไปดูของในตู้เดี๋ยว สภาดูได้นี่หว่า ลืมไปว่าใช้ตู้สภาได้ กูเป็นสภาจริงหรือเปล่าวะ ก่อนไปก็เอาเงินออกไปสัก 50M 100M เฮ้ย ดูกันดิเงินมีเท่าไหร่วะ ว้าว108 ล้านเหี้ย ขอโบนัสนาได้ปะ คือแบบทำให้ร้าน
สถานการณ์ก็คือมึงโดนทั้งตำรวจทั้งแก๊งเขาลุมตี
มาถึงก็ตึงเลยว่ะ
ตีพวกผมเลยอย่างเงี้ย อันนี้ผมโดนตีสลบไปก่อนพอชุบมาอีกชีวิตหนึ่ง ก็ ตำรวจก็เข้ามาไล่บอกไล่พวกนี้ออกผมถามว่าตำรวจมายุ่งได้หรอเขาไม่ตอบไม่อะไรเลยจะตีอย่างเดียวก็ไล่บอกประชาชนไม่เกี่ยวข้องออกไป แล้วเขาก็ลุมตีผม
ถูกต้องไหมหนุ่มเองได้ช่วยแก๊งเขาลุมตีไอ้นี่ไหม
ผมไม่ใช่เขาลุมครับ อันนี้ผมโดนตีก่อนผมถึงสวนตอนแรก
คุณตำรวจพูดให้ดีๆนะครับว่าคุณโดนตีก่อนอ่ะคือคุณวิ่งลงรถถือไม้มาจะตีผมแล้วแต่ผมมาโดนตีสลบก่อนเสร็จปุ๊บพอชุบมาผมเลยถามว่า คุณตำรวจมาลุมตีพวกผมมาได้เหรอที่เลเบล คุณตำรวจเข้ามาช่วยได้เหรอคุณทำไมคุณถึงไม่ตอบผมนะตรงนั้นน่ะว่าได้หรือไม่ได้ แล้วเสร็จปุ๊บ ผมมาตีกับพวกเขาอยู่คุณวิ่งมาใส่ผมผมบูทไปแล้วมันโดนคุณด้วยคุณจะบอกว่าผมตีคุณก่อนมันไม่น่าใช่นะพูดให้มันดีๆด้วย
จริงๆผม
งั้นไม่ต้องพูดแป๊บนึงงั้นขอให้น้องตอบคำถามหน่อยได้ไหมคะอ่ะแล้วเราลงไปทำไมครับตำรวจอ่ะ
แล้วตำรวจมีสิทธิ์อะไรครับมีสิทธิ์อะไรครับเข้ามาที่เลเบล
ก็คือมันมีเคสปล้นนั้นครับแล้วก็ตาม
แล้วมันเป็นหน้าที่ของตำรวจไหมครับที่ต้องเข้ามาในเลเบล
เขาโดนปล้นข้างนอกครับแล้วก็คนที่
ไม่ใช่แล้วครับโดนปล้นข้างนอกนี่ไม่ใช่แล้วครับ
ให้เขาพูดก่อน เชิญเลยค่ะพี่นี่
ไม่มีครับโดนปล้นข้างนอกผมปล้นอยู่ในเลเบล ถามปล้นผมชมพู่เนี่ยใช่ไหมครับว่าผมปล้นอยู่ในเลเบลไหม
เหตุการณ์เกิดในเลเบลครับทั้งงัดรถแล้วก็ปล้นครับ
ไม่มีนะครับข้างนอก
ก็คือผมไปเจอผู้หญิงข้างนอกนะครับแล้วก็ผมถามเขาว่า ขับรถหนีผู้ชายชุดดำทำไมครับมันมีคนชุดดำวิ่งตามเขาเขาบอกว่าเขาโดนปล้น แล้วผมหันไปอีกทีอ่ะคือคนชุดดำวิ่งเข้าเลเบลไปครับ
นี่ครับ คนชุดดำเนี่ยไม่ใช่พวกผมใครก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวกับคนชุดดำเนี่ยก็คือคนน่าจะคนที่โดนปล้นอยู่ตรงนั้นด้วย ใช่ไหมครับคนผมชมพู
ผม จังหวะนั้นผมไม่แน่ใจครับผมติดอยู่ด้านใน
มันจะมีอีกคนหนึ่งที่มาหลังคุณน่ะใส่เสื้อเจ้าดิวอ่ะ น่าจะแก๊งฮาวายไลท์มั้งครับ
ชุดดำเป็นชุดเชิ้ตแขนยาวครับไม่ใช่เสื้อยืดครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเสื้ออะไร
เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวเสื้อดำกางเกงดำวิ่งถือปืน
แต่ผม มาใส่เสื้อขาว อยู่ในนั้นไม่เกี่ยวกันครับ และเคสปล้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นในนั้นครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้างนอกเลยครับ
แล้วประเด็นที่เข้าไปเขาบอกว่าโจรนะมันมีหลายหลายคนครับผมเลยไปดูตรงนั้นด้วย
โจรมีแค่สองคนครับพวกเขาลุมผมอยู่หกเจ็ดคนครับ ถามคนผมชมพูนี่ก็ได้ครับ
เอางี้ดีกว่าเราอะตอบคำถามเขาไปว่าตอนแรกที่เราไปตรงนั้นนะเพราะว่ามันมีเค
คุณเข้ามาในเลเบลทำไมดีกว่า
ส แจ้งเยอะถูกไหม
ใช่ใช่มา
อ่ะเคสมันก็ค้าๆกันไปเราก็เลยเลือกที่จะไปลาดตระเวนแถวนั้น
แล้วก็ไปเจอผู้หญิงแล้วเขาก็แจ้งว่าเขาโดนปล้นแล้วทีเนี้ยตอนที่ไปถามผู้หญิงเขาอ่ะเขาอยู่ข้างนอกเลเบล แล้วคนต้องสงสัยที่ผมจะตามเนี่ยคือเขาวิ่งเข้าเลเบลไป
เดี๋ยวคิดว่าจะมีรถเหยียบปะ
ผมก็เลยขับตามเข้าไป
น่าจะเหยียบนะพี่เขาน่าจะไม่เห็นนี่อะ
แล้วคุณถือไม้วิ่งลงมาตีผมเนี่ยทำไมไปในนั้นนะ
ผมยังไม่ได้ถือไม้วิ่งลงไปตีคุณนะครับผมถือไม้วิ่ง
ทดสอบ
ภาพที่ผมเห็นนะผมมองหลังอยู่ครับคุณถือไม้กันลงมาถือไม้คนสองคนเนี่ยแล้วก็มีคนถือมีดวิ่งลงมาสามคนในภาพที่ผมเห็นนะแล้วผมมาตีกับอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเพราะผมมามองหลังอยู่พอดี
ลงไปเพื่อหาโจร
ก็บอกเขาไปก็บอกไม่ต้องก็บอกเขาไปว่าที่ลงไปอะลงไปเพราะอะไร
ไอ้ช็อตชีวิต
ตอนแรกที่บอกลงไปเพื่อที่จะตอบคำถามเขาไม่ใช่หรอ
ลง
ในเมื่อคุณยังไม่รู้เหตุการณ์อะไรเลยอะ
ใช่ลงไปตอบเขาที่เขาบัฟด่ามาก่อนเลยว่า มึงมาช่วย
ไม่ไม่ใช่ผมถาม
แก๊งตีได้หรือเปล่า
ก่อนครับถามก่อนครับว่ามาช่วยแก๊งตีได้เหรอผมถามคำเนี้ยประมาณ5 รอบทำไมคุณถึงไม่ตอบ
ผมก็ตอบอยู่นะตรงผมตอบ ปุ๊บคุณก็ด่าสวนแล้วผมก็ถามคุณตอบว่าแล้วจะบัฟทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ครับไอตอนที่ผมด่าเนี่ยคือผมโดนชุบมาแล้วครับผมตายไปแล้วรอบหนึ่งครับ ผมถามคุณตั้งแต่คุณวิ่งเข้ามาเลย
พี่ก็ได้ยินพี่ตอบปะแล้วก็พี่บอกให้เองว่าให้ยืนดูเฉยๆเพราะจะหาคนชุดดำ
หยุดดู
เยี่ยม
แล้วผมใส่ชุดขาวแต่คุณมาตีผมแล้วคุณไล่คนอื่นออกไปคุณจะทำเป็นเหมือนว่า
ด้วยนะ
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ตีผม
ไม่รู้ ผมว่าคุณรู้นะ ว่าผมเป็นโจร
ยังไม่ได้ตีคุณนะ
นะตรงนั้นนะผมรู้ว่าคุณรู้ว่าคนเสื้อขาวเนี่ยคือโจร
คันสีแดงเขาไม่สนใจเลย
คุณถึงเลือกจะไล่คนอื่นออกไปเลยแล้วคุณก็มารุมตีพวกผมเนี่ย
ผ่านเฉียวหูไปเลยเมื่อกี้
ผมเนี่ย
ตอนที่ผมด่าคุณไป
ไล่ออกทุกคนนะคุณฟังผมนะผมบอกว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกหน่อยครับ ถูกต้องไหมแล้วผมก็วิ่งหาคนชุดดำแล้วทีเนี้ยคุณก็มาตีผมตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้ตีผมตีกับพวกเขาครับตีกับเนี่ยพวกเพื่อนของคนนี้อยู่ ผมตีกับเพื่อนถามคนเนี้ยผมตีกับเพื่อนคุณอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คุณวิ่งเข้าหลังมาแล้วมันมาโดนไม้ผมคุณจะบอกผมไปตีคุณผมคงไม่หันไปตีด้านหลังหรอกผมตีกับตัวด้านหน้าอยู่
เอาจริงคือผมวิ่งหาคนชุดดำครับพอผมโดนตีผมก็เลยตีสวน
เขาขับมาเช็ค
ชีวิตที่สองที่มีคนชุบคุณมาจากหลังตู้แล้วอะ
ในกระเป๋าอะไรครับ
ถ้าอย่างนี้มันจะต้องยังไงดีครับผมก็ไม่รู้อะคุยไปก็ไม่รู้เรื่อง
เนี่ยแหละค่ะมันคือเหตุผลที่แรปมาแจ้งให้น้ารับทราบแล้วก็น้าจะได้ หาบทสรุปของเรื่องนี้แล้วก็หนูจะตอบคำถามพี่แบรี่นะคะว่าที่ไป
พี่
ไอที่สงสัยนะตอนนั้นอ่ะคือน้องยังบอกให้ไม่ได้ค่ะพี่เพราะว่าแรปต้องรอมาแจ้งน้าก่อนก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่ายังให้คำตอบหรือให้แต่ประโยคเดิมๆอันนี้หนูขอโทษด้วยเพราะว่าหนูต้องแจ้งน้าก่อน
ไม่ผมไม่ได้อะไรหรอกครับแต่แค่แบบสำหรับเขาผมว่าการยอมรับผิดมันคงยาก แล้วคนนี้ไม่ใช่แบบเพิ่งเป็นตำรวจไม่ใช่ตำรวจใหม่ ผมว่าเขาน่าจะรู้กฎดีอะไรมันทำได้ทำไม่ได้ แต่เขาเลือกจะทำมากกว่า แค่เขาเข้ามาในเลเบลอะมาตีโจรในเลเบลมันก็ไม่ใช่แล้วป่ะ ถึงจะมีเคสปล้นกี่ครั้งเนี่ยผมปล้นมาไม่รู้กี่ครั้งในเลเบลอะไม่เคยมีตำรวจเข้ามาเลยยกเว้นผมไปลากตำรวจจากนอกหนีเข้าเลเบลอันนั้นน่ะถึงจะเคอร์ฟิวจะตีโจรจะอะไรแต่อยู่ๆตำรวจพุ่งเข้ามาตีโจรในเลเบล มันก็แปลกๆนะ
ใช่ค่ะถ้ามัน เป็นการปล้นในนั้นเราเกิดขึ้นในนั้นนะคือ3 ปีมีมาไม่มีใครเคยเข้าไปอยู่แล้วแต่อันนี้คือที่แรปพยายามเรียกพยานคนอื่นมาคุยกับพี่อะคือจะบอกว่าแรงจูงใจที่ตำรวจเข้าไปอะมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะไม่ใช่ว่าแบบตำรวจสตาร์ทรถบุ่มบาบเข้าไปในเลเบลเลยแต่ทีเนี้ยแรปก็แจ้งน้องเข้าไปแล้วค่ะว่าจริงๆอะถ้ามันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่มีที่เกี่ยวผิดกับกฎหมายหน้าเลเบลอะถ้าแบบเราเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอะเราควรก็ต้องออกมาอยู่แล้วไม่ต้องควรเข้าไป
แล้วคือเขาบอกว่าผู้หญิงบอกโดนปล้นมานู่นนี่นั่น ผู้หญิงมีรูปภาพหลักฐานอะไรบ้างไหมครับให้คุณอ่ะแล้วคุณถึงเข้ามา เวลาผมเล่นกับเพื่อนผมเนี่ยผมโดนจับผมยังต้องใช้รูปภาพหลักฐานทุกอย่าง ไม่งั้นไม่เคยมีอะไรช่วยผมได้เลยถ้าไม่มีรูปภาพหลักฐาน
เราก็ตอบคำถามเขาไปว่าตอนนั้นที่เราตามเข้าไปอ่ะตามไปเพราะอะไร
ตามไปเพราะรถผู้หญิงเขาบอกเขาโดนไล่ยิงมาแล้ว
เขาจะโดนไล่ยิงได้ไงครับเขาโดนผมเมะหน้ารถเขาในเลเบลเลย
ก็เขาบอกผมว่าเขาโดนไล่ยิงมาครับแล้วก็ผู้ชายชุดดำที่วิ่งตามเขาอะผมเห็นเขาถือปืนผมก็เลยขับตามเข้าไปครับเขาวิ่งหนีเข้าไปข้างใน
แต่มันก็ไม่ใช่แบบที่เรื่องที่คุณจะตามเขาเข้าไปอยู่แล้วหรือเปล่าในเลเบลแบบเขาไม่ได้ปล้นต่อหน้าคุณหรือว่าผู้หญิงมีรูปภาพหลักฐานมาแจ้งความกับ
ไม่มีรูปภาพหลักฐานแต่ผมก็ต้องเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลเก็บชื่อเขาครับเผื่อจะมีหลักฐานรูปภาพที่ชุดมันตรง มันก็จะแมทกับหลักฐานที่ผมมีครับ
อันนี้แล้วแต่เลยครับนะผมไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาแล้ว น่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ขออนุญาตค้นตัวนะคะ เรื่องจริง
น้าหลับปะวะ
ที่หมวกคู่ขนาดนี้ เรียบร้อยครับพี่มาลี
เดี๋ยวกูเคลียร์เอ้ยเคลียร์ในส่วนที่มึงไอ้นี่ก่อนแล้วกันที่มึงบอกว่าอะไรนะที่มึงบอกว่าตำรวจดำอะไรอย่างเงี้ย บอกว่ารู้จักกับแก๊ง เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าเขาไม่ได้รู้จักกันโอเคไหมแบร์
ครับ ครับไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเห็นเขาขับมาพร้อมกันผมเลยเข้าใจแบบ อยู่ๆตำรวจมันจะเข้ามาแบบมันไม่มีเหตุผลอยู่แล้วอะตำรวจจะเข้ามา ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับนะผมไม่ได้ติดใจอะไร
นะคะหนูสงสัยอ่ะ หนูขอเป็น วิทยาทานได้ไหมคะ ถ้าสมมุติเราสงสัยใครคนนึงอะเราสามารถพูดเปล่าประกาศเสียงดังตรงนั้นได้เลยใช่ไหมคะว่า ดำหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูจะได้รู้ไว้ค่ะนี้
ถามว่ามันก็เป็นสภาวะอารมณ์อะเนาะแต่สุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่ว่าตอนหลังว่ามันคุยกันยังไงแต่เรื่องพวกนี้มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นมันควรจะตั้งสติดีๆก่อน อย่างน้อยๆไอ้แบร์รอบเนี้ยมึงก็ควรจะต้องมาคุย กับพวกพี่ก่อน คือเข้าใจนะว่าอารมณ์เสียว่าเรื่องบางอย่างอ่ะมึงอาจจะมองแล้วว่าเฮ้ยมันไม่
ครับ
make sense ที่เกิดขึ้นกับตัวมึงแต่รอบหน้า พี่ก็แนะนำว่ามึงมาคุย กับคนกลางก่อนดีกว่าที่จะมาเป็นปัญหาเข้าใจใช่ไหม
ได้ได้ครับได้โทษครับ
ในส่วนของตำรวจเนี่ย
ผมแต่ผมไม่ได้ถามเขานะณตรงนั้นนะว่าเขาตำรวจดำหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมถามเขาว่าเขามาช่วยเหลือแก๊งอย่างเงี้ยมันได้เหรอเพราะผมมาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาอะมีแก๊งเขาเรียกพวกมาเต็ม
พี่พูดออกมาตอนนั้นครับลองถามคนนี้ก็ได้ มึงตำรวจดำมึงตำรวจดำหรือเปล่าไอ้เหี้ยพี่พูดออกมาอย่างนี้เลย เต็มหูผมเลย
ไม่ได้พูดนะครับไอ้ตำรวจดำเนี่ยที่ผมพูดอะผมพูดที่สนหรือเปล่า
ในไฟครับพูดตรงตอนอยู่หลังตู้
ผมถามว่าตำรวจอะช่วยเหลือแก๊งอะมันได้เหรอไม่มีอะผมไม่ได้พูดอะว่าตำรวจดำตรงนั้นอะ
พอแล้ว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  ไอ้แบร์วันหลังมึงก็มาคุยกับส่วนกลางก่อนคุม มึงก็ตั้งสติดีๆก่อน
ได้ครับนะ
อยู่ว่าไง
ส่วนเรื่องของตำรวจเนี่ยเดี๋ยวไปดูเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องการเล่นของเลเบลปัญหาเยอะแยะตลอดเลยเรื่องเลเบลไอ้แล็บมึง เอากฎการเล่นของตำรวจในเลเบลมาหน่อย
จริงๆไม่มีเลยนะกฎการเล่นคือถ้าเป็นเคสที่มันเกิดขึ้นในเลเบลอะค่ะตำรวจจะไม่ยุ่งเลยเด็ดขาด ต่อให้มีประชาชนส่งข้อความอะไรมาก็แล้วแต่เราก็
แต่มันก็มีเคสก้ำกึ่งอยู่ตรงบริเวณ
มันจะมี
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นการลากเข้า
ขอบเลเบล
มันจะเป็นลากเข้าอย่างเดียวพี่เพราะว่าในพื้นที่เรเบลมันเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายแต่ถ้าเกิดโจรเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่บริเวณขอบอะพี่แล้วมันลากเข้าสมมติถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์หรือมีคนแจ้งเบาะแสเขาก็จะเข้าไปเชิญตัวหรือไปดูอะไรแค่นี้พี่แต่ว่า
ลากเข้าอะได้บอส
มันต้องเป็นเหตุที่เกิดจากข้างนอกเข้าไปอะพี่แต่ถ้าเหตุเกิดจากข้างในทำอะไรไม่ได้
มันน่าจะไม่มีแล้วด้วยค่ะพี่เด็กเพราะว่ากฎมันออกมาแล้วว่าถ้าปล้นข้างในก็ต้องเล่นแต่ข้างใน ไม่สามารถปล้นจากข้างนอกลากไปในเลเบลแล้ว กฎตอนนี้กฎเลเบลมันเป็นกฎเมืองอะ ต้องเป็นแค่กรณีลากเข้าเท่านั้นค่ะนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมึงคุย
ลากจากข้างนอกเข้าไป
เดี๋ยวมึงคุยกับเนี่ยคุยกับตำรวจ เรื่องการทำงานไปนึกดูดีๆก่อน ว่าส่วนไหนที่มันผิดพลาดบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหลังรีก็ได้ สำหรับตำรวจนะ
ได้ครับ
ไอ้แบร์
ครับนะ
อย่าปากไวอีก
ครับครับขอโทษครับนะ
ไม่เป็นไรเว้ย
ช่วงการทำงานเรื่องนี้มันยังไม่จบเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
อภัยโทษให้
ไอ้แล้วไปเอาไป ให้เขานึกดีๆ
จาก8 ปีเหลือ1 ปี
หลังรี
ได้ครับได้
ไอ้เรื่องทำผิดไม่ทำผิดไอ้แบร์
คุณปะ คุณไหม
มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มึงพูดออกไปเพราะฉะนั้นมึงรู้ว่ามึงทำอะไรผิดอ่ะแล้วรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรต่อมันก็แค่นั้นสำหรับเรื่องของมึงกับตำรวจนะแต่เรื่องของตำรวจอ่ะเดี๋ยวกูต้องคุยอีกทีมึงเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
ไปมึงลองไปคิดดูแล้วกันว่ามึงต้องทำอะไรต่อแบร์ ไอ้แล้วไปคุยกับตำรวจนะ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ครับนะ
ก็ไอ้แบร์มันเป็นคนที่มันเคย
ขอโทษมึงอยู่เนี่ย
พัฒนา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ประเทศ
ขอโทษด้วยนะครับพี่แบร์
มีความรู้มีความสามารถหลายด้าน แล้วตอนนี้มันก็อายุมากแล้ว แล้วก็มีการป่วย จากการจำคุก8 ปีเนี่ยอภัยโทษเป็น1 ปี
แล้วไปเอาข้อมูลเพิ่ม
ได้ครับนาได้ครับ
อันนี้คนที่ประกาศเรียกมาแล้วค่ะน้องลินหนู
พี่ฟิว
คดีใช่ไหม
ครับนะสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ได้ครับได้
โอเวอร์เรดี้ขับรถขายยา ตำรวจส่งมายอมรับไหมอ่ะ
ยอมรับครับ
คนละล้าน
เดี๋ยวนะ
ไม่แต่ไม่ใช่คนนั้นนะครับพี่นะ
คนไหนอ่ะ
ลูกสาวครับคนนี้ครับ
ค่ะนะ
โอเวอร์เรดี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวเมโล มีโอเวอร์เลใช่ไหม
มีค่ะมี
เอามาดู
โอเวอร์เลดี้ขายยาไม่ได้เหรอครับ
ขายได้แต่เขาไม่ให้ช่วยเหลือกันขาย
อ๋อ เดี๋ยวนะคะนะไม่ให้ช่วยเหลือกันขายก็คือ หนู
ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขายแล้วเราเป็นคนขับอ่ะ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ก็คือเขานั่งอยู่เฉยๆอ่ะไปด้วยกันนะได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามันชัดเจนขนาดที่ว่าเขาขับแล้วลงไปขายเงี้ยมันช่วยเหลือกัน ก็คือเขาช่วยเราหลบหนีแหละเราเข้าใจใช่ไหม
ไม่แค่สองคนแค่สองคน แค่
ก็คือหมายความว่ามันมีช่วยหนูหลบหนีถูกไหมคะ อันนี้หนูเข้าใจถูกไหมคะ
ใช่ครับเขาขับรถให้เราหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เราแบ่งหน้าที่กันคนละ
เป็นยาของมามีก็ด้วยใช่ไหมคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
อันนั้นน่ะยิ่งหนัก
ยิ่งหนักเลยนะ
ไม่อันนี้หนูถามเฉยๆเพราะว่าหนูไม่รู้
ใช่ครับ
ใช่เปล่า หนูหลุดออกมาแล้ว จะให้พี่เอามีดล้วงคอหนูไหม
ครับยอมรับครับยอมรับ
นั่นแหละครับคือถ้าเกิด
จะยอมรับดี
ยาของใครหรือจะอะไรแล้วก็เปิดทางไปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่ต้องชัดเจนขนาดที่แบบกิฟต่อหน้าคนอื่นเขาหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมก็ไม่ได้ห้ามแต่เพียงแต่ว่าบางทีก็ต้องดูด้วยว่าถึงความเหมาะสมอะเนาะ
ได้ครับนะ
นั่นแหละเมโลจัดการเลย
โอเคครับเดี๋ยว เชิญทางนี้เลยครับเดี๋ยวให้
ได้ครับ
พี่ไปบินคนละร้านคนไหน
โอเคได้ครับ
ให้ดินใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้าหายไปวันหนึ่งทำไมตัวเล็กจังวะ
พอละมั้ง
มีอีกเรื่องนึง เรื่องจิ๊ดนึง คือวันนี้ครับมันมีการทำงานผิดพลาดของ
ทำเหนื่อยเข้ามาแป๊บเดียวทำเหนื่อย
ก็คือว่า หมอเขาไปรับเคสที่
ทำเหนื่อยมาแค่นี้ทำเหนื่อย
งัดร้านนะครับแต่ว่าหมอเขาดันอุ้มกลับมาอันนี้ได้ทำการตักเตือนน้องไปแล้วครับบอกน้องไปแล้วเรื่องถึง การทำงานรูปแบบใหม่ของ งัดร้านครับก็คือจะให้ชุบหน้างานเลยเหมือน airdrop อะครับ อันนี้หนูแจ้งน้องไปแล้ว
เล็กๆน้อยๆคือช่วงปรับตัวปล่อยทิ้งไปก็แค่บอกเขาไม่ต้องไปโทษอะไรเขาหรอก
ไม่ใช่หนูบอกน้องเขาไปแล้วครับแล้วก็พอดีแบบว่า ทางคาเมลอนเขาสงสัยไงหนูก็เลยต้องมาไลฟ์งานพี่ก่อน
คือระดับประธานสภาเนาะมันก็ต้องไม่ต้องถึงมือหรอกถูกปะล่ะ
เกิดการ report ไงพี่ ครับผม
ไอ report อ่ะ
เห็นเมโลแจ้งว่ามีคาเมลอนมาบอกอะครับ
มันก็บอกเขาก็ได้มันก็เริ่มต้นใหม่กันหมดแหละมันจะเล็กๆน้อยๆ report ก็แค่คุยกันเองไม่มีอะไรหรอก
ครับหมดแล้วพี่ไม่มีอะไร
เลยครับนะ
บอกแล้วเรื่องหนูเล็กนิดเดียว
น้าสวัสดีครับ
ประชาชนก็ต้องนั่งเฉยๆครับห้ามทำอะไรเด็ดขาด
วันนี้วันอะไรนะ
แค่ตุ๊กตาหน้ารถอย่างเดียว
วันที่มึงเหมือนเดิมอ่ะนินทากูเหมือนเดิมอ่ะ
นะครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับนะ
ผมก็
เรื่องของแก๊งเรียวเซนครับที่ผมแจ้งนะไปเมื่อวานก็คือผมได้ทำการแจ้งไปที่เรียบร้อยครับแต่ว่าเขาบอกว่าคนที่ถือของแก๊ง ทั้งหมด
ก็คือเขาไม่มีเงินจะจ่ายให้เรา
ใช่ครับ
ก็คือเขาจะยุบแก๊ง
คือเขาอยากจะลองปรึกษากับน้าก่อนครับถ้าสมมติว่าเขาพักได้เขาก็อยากจะพักก่อนเพราะว่าก็ น่าจะ มีคนอยากทำต่ออยู่เยอะครับ
ขอบัตร ADC กับ
ต่อยหมดไม่สนลูกใคร
บัตรนะครับ
ใช่ครับบัตรประชาชนนะไม่เอาบัตรแก๊ง
เอาเป็นว่าพักสล็อตไปก่อนแล้วเดี๋ยว เรายังไม่รู้ว่า มันโดนใบไปตอนไหน
โดนใบไปวันที่3ครับนะ
เจริญเขาเพิ่งรีใบแม่งเสือกมาโดนใบ
ใช่ครับหลังจากที่รีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ก็ต้องโฮสล็อตไว้จนกว่าที่หัวเขาจะกลับมา
ดีจริง
ๆเรื่องระยะเวลาผมยังไม่มั่นใจ
เพิ่งอภัยโทษให้แม่งเอ้ย
ปรึกษากับน้าแล้วมีแบบอะไรเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมเขา น่าจะอยากคุยกับน้าโดยตรงมากกว่า เพราะว่าผมก็ไม่สามารถตัดสินใจ
รายชื่อทั้งหมดไม่ให้เข้าแก๊งไหนเลยก็คือ fix ไว้อยู่ตรงนั้นเลยโฮสล็อตไว้
เป็นแบ็คลิสต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่จนกว่าที่จะเคลียร์หนี้เสร็จ แล้วก็ไปทำเรื่องใหม่
ครับอันนี้ก็คือให้ยุบแก๊งไปด้วยใช่ไหมครับถ้าสมมติให้
โฮสล็อตไว้
ก็คือ เหมือน66ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
รับทราบครับนะ แล้วก็โฮนี่ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
โฮนี่ไว้เดี๋ยวค่อยเอามาจ่ายก็ได้รอหัวแก๊งเขากลับมา
รับทราบ
ไม่ย้ายแก๊งนะมึงบอกเขาตรงนู้นอย่าพลาดนะไม่ให้ย้ายแก๊งนะ
ได้ครับนะ
นะไปแล้วสวัสดีครับ
โอเค
โอเคค่ะ คุณน้าคะอันนี้มีเรื่องสอบถาม
เฮ้ยพอแล้วมั้ง
นิดนึงค่ะนิดนึงพอดีว่ามันมีเคสกรณีนี้ค่ะเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุที่ว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยทางดูไว้เนี่ยได้ทำการอุ้มห่อโจรใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยในการอุ้มห่อโจรเนี่ยรถที่ใช้งานเนี่ยกลายเป็นรถบาวเลอร์โอ
หิวตัง หิวตัง
รถเนี่ยมาอยู่ใช่ก่อนหน้านี้ที่ว่า
น่าจะไม่รู้ตัวเว้ย
ของโอเลี้ยงแต่ที่ว่า
ให้ข้าวแลกกัน
คือเหมือนประมาณว่าเขาแจ้งทางดูไว้แจ้งว่าBMW i8 เนี่ยก็เป็นรถไม่ติดแก๊งแล้วก็บาวเลอร์ก็เป็นรถไม่ติดแก๊งเขาก็เลยสลับกันใช้แต่ว่าโอนให้กัน นี่มัน กรณีนี้มันสามารถทำได้หรือเปล่าคะ
แก๊งกับคนไม่มีแก๊ง
ใช่ค่ะใช่
ไหนมึงลองตอบกูหน่อยสิแก๊งกับคนไม่มีแก๊ง
ไม่ได้ครับ
กูบอกไปว่าแก๊งกับแก๊งทำได้ไหม
แก๊งกับแก๊งแก๊งกับแก๊งทำได้
แล้วแก๊งกับไม่แก๊ง
ทำไม่ได้ครับมันจะเหมือนกรณีของ
ว้ายดูไว้โดนปรับว้าย ดูไว้โดนปรับ
คุณนะอันนี้คุณน้าจะให้ปรับเท่าไหร่ครับ เต็มมันคนละ10 ล้าน
เดี๋ยวเรียกมาคุย
ได้ค่ะเดี๋ยวเรียกมาคุย
ยอมรับก็ลดไป
ไม่มียอมรับหรอครับมันผมว่ามันก็ต้องเท่ากันครับนะไม่มีลด
ไม่เป็นไรหรอกสนับสนุนให้คนทำดีเวลามันมาคุยกับเรามันจะได้พูดเรื่องจริง
ผมว่ามันก็พูดเรื่องจริงอยู่แล้วนะมันจะพูดเรื่องจริงนี่คือมันจะพูดว่าอะไรครับก็มันก็ตรงตามที่เห็นกันอะก็คือโอเลี้ยงไม่มีแก๊งกับ โทนี่มีแก๊ง จะบอกว่าโอเลี้ยง มีแก๊งมันก็ นะคิดว่าน้องมันจะพูดเหรอก็แล้วแต่นะ ไม่รู้ดิความคิดผมว่ามันก็ควรที่มัน ไม่รู้อะ วันนี้มันเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว นะเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่เข้า มึงจะไปไหนก็ไม่เข้าไม่เข้าแล้วมึงจะไปไหนอะ เอามึงจะไปไหน
ไปทำนาครับนะ คิดถึงกินอาย บ้านเก่าครับ
อ๋อเมโลบอกไอ้แรปเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาคุยแล้วกัน
ได้ค่ะ
เรื่องตำรวจ เดี๋ยวตอนขาไอ้หลังรี6 โมงไม่เข้านะ
โอเคค่ะแล้วเคสของโทนี่กับโอเลี้ยงก็คือให้เรียกมาคุยใช่ไหมคะหรือว่าคุณให้รอนะ ทีนึง
เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ
โอเคเลื่อนไปก่อนค่ะแล้ว
เลื่อนก็คือกูไม่เข้าเมือง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแจ้งพี่แรปอีกทีนึง ว่าเดี๋ยว
ต้องคืนว่ะ
พี่แรปก่อนให้พี่แรปคุยมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปอีกที
แต่ที่ค้นตัวเก่งนะ ใส่ของเยอะเลยนะ มันไม่มีปัญหาหรอกมึงจะคืนของมึงจะใส่อะไรมาก็เท่านั้นน่ะเพราะสุดท้ายแล้วคน ที่เขาต้องเอายศมึงออกอ่ะ เขาไม่อยู่
อยู่ครับ
เขาไม่อยู่
อยู่ครับ
ไม่มีใครเซ็นให้ออกนี่
นะที่เราคุยกันคือ วันนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ที่เราคุยกันก็คือที่กูจำได้นะก็คือมึงมาช่วยกู ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ไม่ได้ระบุวันนี่
วันที่5ครับนะ มันอยู่ในหัวสมองผมข้างซีกซ้ายครับ วันที่5
ไม่รู้ได้รับ
กันยา
หนูจำไม่ได้เลยค่ะแบบช่วงแบบพัก ช่วงแบบสภาปิดหนูก็ reset ตัวเองใหม่เลยค่ะตอนเนี้ย
พี่แรปเดี๋ยวหลังรีเข้ามาแล้วกัน
ได้จ้ะบอส นะครับ
น้าสรุปมาหรือไม่มานะ
มากูแกล้งมันเล่นเฉยๆไอ้เหี้ยนี่มันจะออกไง
เรียกตายว่ะ
เดอะบอสหนูไปแล้วเหรอครับเนี่ยเดอะบอสอีกท่านหนึ่งผมก็จะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
น่ารีเรารู้โลกอีกแล้วนะ
กลับไปเลี้ยงหมูเลี้ยงควายครับ ควายมันคิดถึงครับ ไอหมูก็คือไอบังไอควายก็คือไอเฉิน
กลับมาตอนประเทศลี
ได้ครับบอสเดี๋ยวหนูเตรียม
ครับ
กดการเล่นในเรเบลไว้ครับ
เออ
น้าให้ความหวังกูวะ ดีวะ
Channel switched. Channel switched.